ไม่ค่อยได้เล่น โอ้ เพื่อนไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะใช่ไหม ไม่ซ่อมฝั่งนู้นดิ เพื่อนซ่อมตรงนู้น ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนบอกว่ามันกำลังมา ไม่ อย่าซ่อมพังตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว นี่ก่อนนะนี่ก่อน ตัวอะไร มันมาแล้วมันมาแล้ว ละบายละบาย กลับมาซ่อมแล้วเพื่อนมีฝั่งนู้น อุ้ยซ่อมเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วนะฆาตกร ยิ่งมาเจอมันซะละ เฮ้ย ใกล้ๆเลยอ่ะ มันจะมาแน่ๆใช่ไหม มันเอาของเหรอออกจะไม่เด่นใช่ไหม <laughs> มันเห็น <laughs> มันเห็น <laughs> อย่าอย่าวิ่งกับเราอย่าโยนขวานมานะ อย่าโอ๊ยไม่มีไม้ไม้ไม้ <laughs> ขวาน <laughs> เกือบเลี้ยวรอดแล้ว ไม่ เพื่อนก็อยู่ไกลไกล ซ่อมไปเพื่อนซ่อมไปแล้วไม่รีบ จะเฟสสองแล้วเพื่อนโอ้ยเฟสสองแล้ว อุ๊ย แพ้ฉีกแพ้ฉีกอย่าร้องดังเงียบไว้ มันเห็น มันรู้มันเห็นโอ๊ยติดติด <laughs> เพื่อนไฟฉายหน่อย ไม่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรแย่ ตายเร็วมากเลยอ่ะ เจอเครื่องด้วยบอกเลยว่าเจอฆาตกรคนแรกชัวร์ๆบอกแกนะเนี่ยเรา อุ้ย เพื่อน ไม่อยากเจอตัวที่มันเงียบๆเลยอ่ะมันน่ากลัวมาก เฮ้ย เฮ้ยตัวเงียบอย่างที่คิดไว้เลยจบหนีแล้วหนีแล้ว มันมองอยู่หรือเปล่าอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะเพื่อนวิ่งอยู่เพื่อนอาจจะหนีมันอยู่หรือเปล่าไม่เพื่อนอยู่มาทางนี้ อุ้ยมันมองว่ะ ทั้งเครื่องจากนั้นมันเห็นเหรอ อะไรวะ อย่ามาจ้องมองเราอย่างนี้ด้วยสายตาอ๋ออย่ามองเราอย่ามามองเราออกไปเอาดีเอาดีออมโลกอะวิ่งออมโลกหายไปแล้วอ่ะเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว นี่ไงนี่ไงเครื่องนึง เกาหลังเกาหลัง มันน่าจะมาตรงนี้แล้วล่ะ มันมองอยู่มันมองอยู่ <laughs> มันเห็นมันเห็น มันมองอยู่ <laughs> ไม่ให้มองหรอก ไปแล้วไปแล้วเอ้ยยังไม่ไป โอ้จะเฝ้าเหรอจะเฝ้าเพื่อนเหรอ ไม่ อ่ะอุ้ยเดินติดโอ้ยไม่ อู้ทีเดียวแตกโอ้ my god อุ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนแล้ว อย่าทำอย่างนี้กับเราเป็ดหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพื่อนต้องมาช่วยเรานะ แล้วลอยแล้ว อย่าอย่ามาตอนนี้ได้ไหม ไม่ โดนอุ้มไปแล้ว เพื่อนเร็ว ตอนนี้แหละ ไม่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เพื่อนมันไม่ทันแล้วอ้าเพื่อนมัน <laughs> มันมา อุ้ย วิ่งวุ่นกันใหญ่ วิ่งวุ่นกันใหญ่ โอ้ยมันจะไม่อ้าไม่ อย่าเดินติดเรา <laughs> ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเราต้องไปช่วยเพื่อน มันมันกลับมาแล้ว มันกลับอ้ามันกลับมา <laughs> เพื่อน เพื่อนหนีไป เราจะแทงไม่ไม่เพื่อน <laughs> เราแทงให้ไม่ <laughs> เพื่อน ไม่ เพื่อนตายยังอ่ะ อย่าบอกนะว่าตายแล้ว อุ๊ยยังไม่ตาย อยู่กันแล้วกัน เพื่อนเดี๋ยวเรา <laughs> อยู่ก่อนแป๊บนึง <laughs> เอ้า เพื่อนไม่ได้กดเหรอ ไม่ เพื่อนยอมแพ้ต่อชีวิตแล้ว ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนอ่ะไม่เจอหลุมด้วย รีบออกเร็ว รีบออกเร็ว ออกไปเร็ว <laughs> เพื่อนออกไป มันเจอเราเหรอ เพื่อนออกไปสิ <laughs> เราจะอยู่ตรงนี้ สวย หลุมมาหลุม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 อ้าหลุมหลุมอ้า เราโดน <laughs> เกือบแตก มาแล้ว โอ้โห เกิดมาพร้อมกับห้องใต้ดิน และเพื่อน เพื่อนมันจะมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เพื่อนมันมาแล้วแหละ เราจะบอกว่ามันกำลังมา เพื่อนมันกำลังมา <laughs> เราจะไม่รอดแล้ว อุ้ย อย่าโอ้ไม่ดีมั้ง โอ้โห ข้างในด้วย เพื่อน เพื่อนมาช่วยเราไม่ได้แล้ว เราอยู่ห้องใต้ดิน เพื่อนเราจะแตกแล้วอ้าวเพื่อนอีกคนมาแขวนด้านล่างด้วย เฮ้ย หลุด เพื่อนหลุด อ้าว เพื่อนโดนแถบ <laughs> ที่พำนักของอาซาลอฟ นี่มันเนี่ยแปลกๆ ไม่ได้ป่ะ เพื่อน เงียบเกินไป วิ่งล่อล่อตาล่อใจฆาตกรดีกว่า อ้าว ปฏิบัติการเป็นทีมเพื่อน ปฏิบัติการเป็นทีม อ้าว <laughs> ลืมลืม เขา เอ เอฟ เค เหรอ โอ้ ไม่ เอ เอฟ เค แล้วมั้งอย่างเงี้ย สงสัยเพื่อนโดนไล่อยู่มั้งเมื่อกี้ อุ้ย เพื่อนตกใจหมดเลย เกาหลังเกาหลังเร็ว โอ้โห ใกล้ๆด้วยไงประเด็น ทำไมไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลย เราจะไม่โลก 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้จะเก็บเสียงมา <laughs> มัวแต่ดู ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว อ้าว เสียงใกล้ๆนี่หว่า โอ้ย โอ้ย อ๋อ มันพังคือ อุ้ย ห้องใต้ดิน ไม่ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ เกือบถึงไม้แล้ว เกือบถึงไม้แล้ว อย่าห้องใต้ดินนะ ไม่เอาห้องใต้ดิน อีกเครื่องเดียวเพื่อน โอ้โห คนรักอะ <laughs> รอช่วยสามคน <laughs> I love อ่ะ <laughs> อย่าช่วยตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ ฮัลโหล ช่วยตอนนี้ไม่ได้ พี่เอ้ย โอ๊ย ตาย <laughs> มันจะกลับมาหิ้วเราแล้ว <laughs> อย่ามา เอ้ย รักตอนนี้เหรอ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เขาไม่รู้ได้ไงครับนั่น โอ้โห <laughs> family อ่ะ เพื่อนอีกคนคือจุ๊บ เจ๋งมาก ประตูใกล้มากเลยอะเพื่อน อีกฝั่ง ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เพื่อนมา โอ้ เปิดไว้เก้าเก้าด้วย กลับไปอุ้มเพื่อน แต่ทุกคนแบบเจ็บตัวกันหมดอะ เอ้ย มีคนช่วยแล้ว เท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  ไปเร็ว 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 <laughs> ไปเร็ว กันไว้ กัน <laughs> ปกป้อง ปกป้องเพื่อน <laughs> ปกป้องเพื่อน เพื่อนมานี่เร็ว เพื่อนมานี่เร็ว <laughs> กันไว้ กันไว้ อุ้ย เพื่อน <laughs> จะไปแล้วนะ <laughs> อุตส่าห์บอกจะไปแล้วนะ